สวัสดีค่ะ วันนี้ติดตั้งเสร็จก็ทดสอบจากหน้างานจริงกันอีกแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นแคทสามสองศูนย์นะคะ เราอยู่ที่โคราชนะคะเนี่ยนะคะ น้องเขามีไม้ใหญ่เยอะอยู่เลยค่ะเขาปรึกษามาหลายเดือนแล้ว อันนี้คือว่าติดตั้งเสร็จก็ทดสอบผ่ากันจากหน้างานจริงเลยค่ะ จบปัญหาไม้ใหญ่เลยนะคะแทบจะไม่ได้ออกแรงกันเลยนะคะ จิกนิดเดียวไม้ก็แตกแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้ทดสอบจากหน้างานจริง ลูกค้าจริง จบทุกปัญหาไม้ใหญ่นะคะ นี่เลยค่ะ น้องค่อยๆฉีกค่อยๆแกะนะคะ ทีละนิดทีละหน่อยนะคะเห็นไหมคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง แปด สี่ สอง ห้า เก้า นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวผ่าไม้นะคะ ย้ำว่าจะเป็นตัวผ่าไม้นะคะนะคะ สินค้าแต่ละแบบก็จะแตกต่างกันนะคะ ไม่เหมือนกันค่ะ ตัวนี้เป็นตัวผ่าไม้จะอยู่ตาม งานเขาก็จะอยู่ตามหน้าลานไม้หรือว่าขุดตอผ่าตอไม้นะคะ นี่เลยค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โคราชค่ะ ติดตั้งเสร็จเราก็จะทดสอบกันจากหน้างานจริงทุกครั้งนะคะเนี่ยค่ะ ลูกค้าโอเคถูกใจดีใจมากค่ะ เพราะว่ากำไรอยู่ในไม้เยอะมากลูกค้าบอกอะค่ะ วันนี้ก็ได้เอากำไรออกมาสักทีนะคะ ลูกค้าก็อยากจะ รับออเดอร์เยอะๆนะคะ นะคะแต่ว่าไม้ใหญ่มันจะอยู่ในกองเยอะค่ะ วันนี้ติดตั้งเสร็จก็จะ รีวิวงานจากหน้างานจริงกันเลยทีเดียวนะคะ นี่เลยค่ะ สนใจก็ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง แปด สี่ สอง ห้า เก้า นะคะ เราอยู่กันภายใต้แบรนด์มะขามภูทับเบิกนะคะ จากใกล้จากไกลเราก็ไปส่งนะคะ ขอแค่ลูกค้าเปิดใจนะคะ เปิดใจสั่งสินค้าหรือว่ากล้าวางมัดจำเราก็จะเดินทางไปติดตั้งให้ทันทีนะคะนี่ค่ะ ลูกค้าท่านนี้อยู่โคราชตัดสินใจเมื่อวานวันนี้สินค้าก็ส่งถึงหน้าลานจะได้ใช้งานไวทันทันทันใช้ไวแล้วก็ทันรับออเดอร์นะคะ ค่ะ ต้องขอบคุณ จากใจจริงนะคะ คนที่รับชมคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ